สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะพามาชมนะครับ ลูกไก่ Rhode Island Red นะครับลูกไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับว่าจะเป็น Rhode Island Red สายออสเตรเลียนะครับ Silver Short Check นะครับ Australorp นะครับ Australorp ไม่มีสี splash นะครับสี blue สี black นะครับ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็มีลูก ไก่ชนด้วยนะครับไม่กี่ตัวนะครับก็มาฝากอนุบาลไว้ตรงนี้นะครับ สำหรับลูกไก่ชุดนี้นะครับที่อยู่ในกล่องอนุบาลนี้นะครับก็อายุได้สองวันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้เอาออกมาจากตู้ฟักนะครับเพื่อนำมาอนุบาลนะครับ นี่ครับก็ อ้วนสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ แต่บางตัวก็ยังไม่แข็งแรงเพราะว่าผมเอาออกเป็นชุดนะครับบางตัวฟักก่อนฟักหลังนะครับ อาจจะมีตัวที่แข็งแรงแล้วก็ไม่แข็งแรงนะครับ นะครับ ก็มาอนุบาลรวมกันไว้แบบนี้นะครับวันนี้ก็อากาศเย็นมากนะครับ นี่ผมต้องเอาฟางมารองนะครับรองกล่องอนุบาลนะครับ สำหรับการทำกล่องอนุบาลก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้นะครับก็ใช้ง่ายๆวัสดุบางคนอาจจะใช้เป็น ลังกระดาษก็ได้นะครับลังขนมที่หาซื้อได้ตามร้านค้านะครับ ใบละประมาณ สามถึงห้า บาทนะครับก็สามารถใช้ได้ถ้าไก่เราไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าไก่เยอะขึ้นมาหน่อยอาจจะใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับซึ่งหาซื้อได้ตามท้องตลาดเรามาทำเป็นกล่องสี่เหลี่ยมก็สามารถอนุบาลได้เช่นกันนะครับ นะครับ การอนุบาลก็ไม่มีอะไรมากมายครับที่สำคัญก็คือความอบอุ่นนะครับอุณหภูมิต้องได้นะครับเพราะว่าก่อนที่ เขาจะฟักเป็นตัวนะครับเขาอยู่ในไข่นะครับเราก็ใช้อุณหภูมิจากตู้ฟักประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศานะครับ ก็เป็นอุณหภูมิที่ลูกไก่เขาฟักเป็นตัวนะครับ ส่วนการอนุบาลแบบนี้เอาสักประมาณ สามสิบห้า องศาก็พอนะครับไม่ต้องถึง สามสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวร้อนไปนะครับ ก็ใช้หลอดไฟนะครับประมาณ หนึ่งร้อยวัตต์นะครับหกสิบวัตต์ก็ได้นะครับแต่ต้องทำเวลาตอนกลางคืนอาจจะทำให้กล่องมันแคบนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มความอบอุ่นนะครับ ของผมไม่ได้ใช้ตัว ตัดอุณหภูมิทำอุณหภูมิใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ใช้เป็นหลอดไฟแล้วก็ มีโคมแบบนี้นะครับโคมไฟแบบนี้นะครับผมซื้อมาก็ พร้อมหลอดไฟก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับสั่งจาก Shopee นะครับ ส่วนรางอาหารก็สี่สิบบาทนะครับแบบยาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่ครับน้ำต้องอย่าให้ขาดนะครับน้ำถังน้ำแบบนี้นะครับใส่น้ำนะครับต้องผสมยาให้เขากินด้วยนะครับเป็นยาปฏิชีวนะนะครับ ก็ป้องกันโรคท้องร่วงท้องเสียนะครับโรคบิดต่างๆนะครับเพื่อลดอัตราการตายนะครับของลูกไก่เรานะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับชื่อยานะครับผมเคย แนะนำแล้วนะครับก็ลองเปิดดูนะครับย้อนดูคลิปที่ผมทำเอาไว้นะครับแบ่งปันสูตรยาต่างๆสำหรับการอนุบาล ลูกไก่นะครับแต่บางท่าน ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะหาซื้อฟ็อกซี่ได้ก็ใช้ฟ็อกซี่ก็ได้นะครับ อ่านะครับ ก็บางท่านอาจจะหาซื้อไม่ได้ก็ใช้ยาตัวที่ผมแนะนำไปนะครับ ซองสีแดงๆนะครับ ก็ลองเปิดย้อนดูนะครับ ส่วนอาหารนะครับ การอนุบาลลูกไก่แรกเกิด อาหารอย่าเพิ่งให้เยอะนะครับ เพราะว่าลำไส้เขายังไม่ดีนะครับ เขากินอาจจะเป็นโรคบิดท้องเสียได้ท้องร่วงได้นะครับ อาจจะทำให้ลูกไก่เราตายได้เช่นกันนะครับ เราให้นิด ให้นิดเดียวนะครับ ไม่ต้องให้เยอะนะครับ เขาก็จะกินมากไม่กินมากไม่เป็นไรตอนนี้ ให้ที่สำคัญให้เขากินน้ำกินยาก่อนนะครับ เพื่อเอ่อรักษาลำไส้เขาก่อนนะครับ บางตัวก็ ลำไส้สะดือยังไม่แห้งก็มีนะครับ ยังแห้งไม่สนิทก็มีเราต้องใช้ยาช่วยนะครับนี่ครับเขาก็จะมากินน้ำแบบนี้นะครับ ที่สำคัญการอนุบาลลูกไก่น้ำอย่าให้ขาดนะครับนี่ครับ ส่วนยาผมจะให้กิน ห้าถึงเจ็ด วันเลยนะครับ การผสมยาลงในน้ำเปล่าแบบนี้นะครับ น้ำต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับ เพราะว่าการที่เราผสมยาเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะทำให้ยาบูดเน่านะครับ แล้วก็ล้างพวกถาดอาหารนะครับ ล้างพวกถังน้ำให้สะอาดทุกวันนะครับ ทุกเช้านะครับ แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ ลูกไก่เราก็จะรอดนะครับ ที่สำคัญฟางตัวนี้นะครับ ฟางด้านล่างตัวนี้ก็จะ สกปรกเปื้อนขี้ไก่นะครับ เราต้องเปลี่ยนทุกเช้านะครับ เปลี่ยนทุกวันเลยนะครับ เพราะว่า สุขภาพไก่เราจะได้ดีนะครับ อาการอนุบาลก็จะได้ลูกไก่ที่แข็งแรงโตเร็วแล้วก็เลี้ยงรอดนะครับ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะติดแหละ ติดรางอาหารออกไม่ได้นะครับลองแล้วตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนี่ ออกได้แล้วนะครับ นี่ นะครับ ก็ เลี้ยงง่ายนะครับ ลูกไก่ไข่เลี้ยงไว้กินไข่นะครับ เลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับ เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนนะครับ เลี้ยงเพื่อสวยงามกึ่งไข่กึ่งเนื้อได้หมดนะครับ ไก่ไข่สายพันธุ์แท้ประโยชน์ จะหลากหลายนะครับ ก็ ที่สำคัญนะครับก็ ข้อเสียของเขาก็คือราคาจะสูงนะครับ จับต้องยากนะครับ ครับสำหรับท่านใดที่สนใจเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หก เก้า เก้า สาม เก้า นะครับ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หก เก้า เก้า สาม เก้า เช่นกันนะครับ สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ก็ นะครับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ